ย้ำชัดนะครับโดยคุณพนิดานะครับเรื่องที่บอกว่ามีไอ้โม่งนะครับ ทำการสั่งย้ายโรงพยาบาลหรือที่บอกว่านายสั่งนะครับคุณพนิดาย้ำชัดเจนแล้วนะครับว่าคนที่เป็นคนสั่งนะครับคนที่เป็นคนสั่งคือผบ.ตร.นะครับคุณพนิดาย้ำชัดเจนนะครับว่าเป็นผบ.ตร.นะครับและการให้สัมภาษณ์ของคุณพนิดา ก็มีย้ำอย่างชัดเจนและก็บอกด้วยว่า งานนี้นะครับ คดีของน้องแตงโมต้องละเอียดและไม่ใช่ละเอียดธรรมดาละเอียดยิบเลยนะครับละเอียดยิบเลยก็คงเป็นตามที่เราเห็นนะครับว่าคดีของน้องเนี่ยนะครับละเอียดยิบจริงๆครับละเอียดยิบจริงๆนะครับละเอียดจนเป็นข้อกังขาของประชาชนนะครับทั้งประเทศไม่ได้ทั้งประเทศครับทั่วโลกก็กังขากับคดีของน้องมากๆอย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับไม่เคยมีการให้คำตอบจากเจ้าหน้าที่ว่าเหตุผลอะไรทำไมถึงย้ายโรงพยาบาลจากธรรมศาสตร์รังสิตไปที่โรงพยาบาลตำรวจทั้งที่ศพ ไปเกือบใกล้ถึงโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตแล้วแต่จู่ๆย้ายมาที่โรงพยาบาลตำรวจอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังคุณพนิดาให้สัมภาษณ์เอาไว้ครั้งย้ำชัดๆพูดชัดๆว่าคนที่สั่งย้ายคือผบ.ตร.เชิญครับ
บอกเขาอย่างนี้ทุกวัน
แม่ขามันมีอีกประเด็นหนึ่งเมื่อกี้เพิ่งจะส่งกันมา เรื่องที่คุณแม่บอกว่าผบ.ตร.เป็นคนสั่งให้เอาร่างของคุณแตงโมเนี่ยไปชันสูตรที่โรงพยาบาลตำรวจอันนี้เป็นเรื่องจริงไหมคะ
ใช่ คุณแม่นั่งอยู่ด้วยในห้องนั้นน่ะ <laughs> โทรมาถึงท่านนายพล
อืม
ผบ.ตร.
ไพศาลไหมตัวที่ท่านนายพลตัวเล็กๆนะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละแล้วท่านก็คุยแล้วท่านก็มาบอกคุณแม่คุณแม่นั่งอยู่ในห้องนั้นด้วยเพราะมันกำลังจะเคลื่อนละเคลื่อนศพละคือ
อืม
เคลื่อนมาแล้วจากน้ำขึ้นมาละ ทีนี้มันอยู่ตรงนี้ คุณแม่บอกว่าขอคุณแม่ดูศพลูกเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหมดูหน้าเนี่ยเพราะว่าถ้าไปธรรมศาสตร์เนี่ยนะมันก็พอได้นะพอขับรถไปดูใกล้หน่อยแต่ถ้าไปนิติเวชเนี่ยมันไกลสำหรับคุณแม่นะ
อืม
ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจัดให้ท่านก็ปรึกษากันเลยในห้องนะ
อืม
เอาไงเอาไงคุณแม่เขาอยากดูลูกเขาเป็นครั้งสุดท้าย เอาปอเต็กตึงมาจอดหน้าโรงพักอะ
อืม
อย่างนั้นเลย
เพื่อจะขอเพื่อให้เราได้ดู
ให้เราได้เห็นแล้วก็กั้นเอาเหล็กกั้นใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็จอดให้คุณแม่เปิดท้ายรถให้คุณแม่ขึ้นไป <laughs> ให้ดู5 นาทีคุณแม่อยู่กับน้อง5 นาทีมันก็พูด
งั้นกระแสข่าวที่บอกว่าไอ้โม่งเป็นคนสั่ง ให้ นำร่างคุณแตงโมไปที่นิติเวชไม่ใช่เรื่องจริง
ไอ้โมงไหน
มันเป็นกระแสข่าวคุณแม่ว่ามีคนเรียกรับเงินในการที่จะแบบ
ให
นำร่างย้าย้ไปที่นิติเวชตำรวจคุณแม่ยืนยันว่าคุณแม่ได้ยินจริงๆว่าท่านผบ.
โอ้ย ไอ้โมง ท่านผบ.ตำรวจรู้จักไหมคะ
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
คือไอ้โม่งเหรอไม่ใช่ ท่านน่ะปรารถนาดีกับน้องโมมากๆทุกท่านน่ะปรารถนาดีบอกว่าคดีนี้ท่านน่ะบอกว่าคดีนี้ของแตงโมนี้ต้องละเอียดยิบ ไม่ใช่ละเอียดอย่างเดียวละเอียดยิบทุกเรื่องทุกอย่าง
นี่แหละครับ ที่คุณพนิดาย้ำอย่างชัดเจนนักข่าวถามอย่างชัดเจนว่าคุณพนิดาเป็นคนบอกว่าผบ.ตร.เป็นคนสั่งย้ายใช่หรือไม่ คุณพนิดาก็ ยืนยันชัดเจนว่าผบ.ตร.เป็นคนสั่งย้ายทั้งที่คุณพนิดาบอกว่าอยากเห็นหน้าลูกเป็นครั้งสุดท้ายถ้าไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ยดีหน่อยใกล้แต่ถ้าไปที่โรงพยาบาลตำรวจ มันไกล ถึงขนาดยอมย้ายจากโรงพยาบาลเอาศพลูกมานะครับเอาศพเนี่ยมาที่สถานีก่อนนะครับสถานีตำรวจก่อนแล้วค่อยเอาไปที่โรงพยาบาลตำรวจมันด้วยเหตุผลอะไรในเมื่อที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตมันก็สามารถชันสูตรพลิกศพได้เพราะมีถึง2หน่วยงานและเป็นหน่วยงานของกระทรวงยุติธรรมด้วยแต่ทำไมถึงย้ายเอาไปที่โรงพยาบาลตำรวจด้วยเหตุผลอะไรและย้ำชัดนะครับว่าคนที่เป็นคนสั่งย้ายคือผบ.ตร.โดยคุณพนิดาเป็นคนให้สัมภาษณ์ไว้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคุณพนิดาเป็นคนพูดจริงไหม แต่ถ้าคุณพนิดาพูดไม่จริงทำไมผบ.ตร.ไม่ออกมาแก้ตัวหรือไม่ออกมาแก้ต่างหรือไม่ออกมาอธิบายอะไรเลยด้วยเรื่องนี้สิ่งนี้เป็นคนที่ทำให้ประชาชนสงสัยมากด้วยเหตุผลอะไรทำไมถึงย้ายโรงพยาบาลจากธรรมศาสตร์รังสิตไปที่โรงพยาบาลตำรวจ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ไม่ว่าจะเอ็กซเรย์ที่หลุดออกมานะครับที่เอาออกมาตอนนี้ หรือ การจำลองนะครับศพด้วยใบพัดจริง นี่คือการทำงานของเจ้าหน้าที่เหรอครับแล้วแบบนี้จะให้ประชาชนไว้ใจเจ้าหน้าที่ได้ยังไงผมถามหน่อยเถอะครับ ผมถามหน่อยนะครับตกลงว่าในสำนวนเนี่ยนะครับความลับในสำนวนเนี่ย มันเป็นความลับ ที่กลัวว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดจะได้เปรียบหรือกลัวว่าเจ้าหน้าที่เนี่ย จะไม่สามารถพลิกแพลงความลับในสำนวนได้ก็คือจะไม่ กลัวเจ้าหน้าที่จะไม่สามารถทำสำนวนไปทางไหนก็ได้ นี่แหละครับคือขบวนการสืบสวนสอบสวนของประเทศไทยที่ทำให้ขบวนการยุติธรรมไม่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าตำรวจสามารถสืบสวนสอบสวนไปทางไหนก็ได้ตำรวจจะทำอะไรก็ได้เอาอะไรเข้าสำนวนก็ได้ไม่เอาอะไรเข้าสำนวนก็ได้อยู่ที่เจ้าหน้าที่ นี่แหละครับที่เป็นจุดโหว่เป็นช่องโหว่ให้ตำรวจชั่วๆตำรวจเร็วๆเอาไว้สำหรับเรียกรับสินบน